สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับผมวันนี้ก็ เด็กเดียวเสร็จจากภารกิจนะครับ มีน้องมาตัดผมเป็นค่าประจำนะครับจริงๆผมไม่ได้เปิดร้านช่วงนี้นะครับร่างกายก็ไม่ขายไว้ นะครับ แต่นี่เห็นน้องมาเวียนไล่วนแล้วก็เลยตัดให้ไปครับลงคลิปไปแล้วเดียวนะครับส่งวินเทจนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ยับเหนื่อยแล้วดิข้าวครัวกันแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมทำกับข้าวนะใครไม่ชอบก็พลาดก็ได้นะครับ แต่นี่เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำกับข้าวนะครับ อาจจะทำแบบสไตล์บานๆเป็นของผมกันอะไรกันนะครับผม เดี๋ยวจะ มาทำให้เลยกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจัด แกงส้มหมูกับผักกาดและไส้วัวผักกาดกันครับผมสักครู่ครับอันนี้เครื่องที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือหมูนะครับแต่ผมจะใช้หมูสามชั้นนะครับสำหรับหมูหน้าแดงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ เอาไปปั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำแกงจืด ยัดไส้มะระนะครับ แล้วก็มีนี่ครับผักกาดหัวไชเท้าก็คือหัวผักกาดนั่นแหละครับนะให้อย่างเดียวกันนะครับผม แล้วก็มี พริกแกงนะครับพริกแกงผมถือสำเร็จมานะครับ แล้วก็เคย น้ำตาลนะครับ ชูรส น้ำปลา แล้วก็เกลือนะครับเนี่ยน้ำปลาแล้วก็เกลือนะครับผมแค่นี้นะครับอ๋อยังคาดไม่ได้ก็คือ น้ำมะนาวนะครับผมคั้นไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่มาลงมือทำกันเลยครับผม มาลงมือทำกันเลยนะครับผม แกงส้มหมูนะครับไส้ วัวผักกาดแล้วก็ผักกาด นะครับไส้ผักกาดนะครับแล้วก็วัวผักกาด นะผมผักกาดผักกาดเคี่ยวมันก็แหละ ผักกาดข้าวผักกาดเคี่ยวนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็ ใส่น้ำก่อนนะครับตั้งท้า กับเครื่องแกงให้ร้อน น้ำนี้ยังไม่ต้องใส่มาก่อนนะครับ เพราะว่าใส่ไก่ลายเครื่องแกงก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลัง เครื่องแกงก็ ผมซื้อสำเร็จรูปมานะครับ นี่นะครับเครื่องแกง สำเร็จรูปนะครับซื้อแถวลาดมีเยอะแยะนะครับ แต่แล้วแต่บางร้านก็รสชาติ ถูกปากร้านไหนก็ไปซื้อร้านนั้น นะครับ ถ้าว่าจะจิ้มเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันจะ ช้าไป นี่เอาแบบ สะดวกสะดวกนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดเลยนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหมูลงเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้หมูสามชั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แกงมดนะครับผมคว้านเอาไว้ เดี๋ยว เอาไปทำแกงจืดกัน กับข้าวแล้ว <coughs> แหล่ของหมูเริ่มสุกนะครับผมทีนี้เราก็ ลงมือปรุงกันเลย อันดับแรก เกลือนะครับใส่เกลือก่อน ที่ผมไม่ปรุงไว้ก่อน แบบโน้นะเพราะว่า น้ำมัน ผมจะเละปริมาณน้ำมันจะแห้งมากไม่ได้ไม่เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำอีกทีนะครับ เกลือประมาณ ช้อนชานะครับประมาณช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนชานิดๆนะครับใส่ไปก่อนนะครับ ใส่หมากไม่ได้เดี๋ยวบางทีเครื่องแกงก็เปรี้ยวมาแล้ว เกลืออะไรก็ตามด้วย น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลนะครับผม บางคนก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับน้ำตาล เพราะว่ามันอาจจะมีความหวานจากผักอยู่เลยน้ำตาลนี้ ผมชอบ ใส่นิดๆนะครับมันจะได้ครบรสชาตินะครับ เปรี้ยวเค็มหวานนะครับตรงนี้นะ และก็ อันนี้ผมจะคาดไม่ได้เลยนะครับ ชูรสนะครับผม ชูรสตัวชูโรงนะครับ ราคาตัวนี้ไปนี่ สำหรับผมนะ ผมว่ามัน ไม่อิ่มเมื่อว่าคาดไปได้สักอย่าง จะไม่อิ่ม รสชาติมันจะ ไม่ลอยนะครับไม่ชู ไม่เต็ม แล้วก็ เติมปลาหม้อมนะครับสักนิด น้ำปลาครับผม มีห้อมนะครับน้ำปลานี่ใส่ห้อม เค็มมีพูดถึงความเค็มกับเค็มนั่นแหละแต่คงจะไม่เค็มมาก ทีนี้ก็ ลองชิมนะครับผม รสชาติใช้ได้เลยครับ ว่ามันยังเค็มอยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เติมน้ำ ผมก็ตัดน้ำตาลอีกสักนิด รสชาตินี้แต่งเอาเองเลยนะครับใครชอบแบบนี้ นะ กินหวานกินเค็มกินเปรี้ยวแต่ถ้าดีได้ครบสามรสนั้นดีเลยดีที่สุด เดี๋ยวใส่ผักเอาผักแล้วผักทุกกระติบ นะครับผักนี้ไม่ใช่เน้นในทุกหมาก มันของมันเหี่ยวไม่ร่อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมสักทีนะครับ ได้เลยครับ นี่มาแล้วครับ จากนี้ก็ใส่ผักกันเลยนะครับ ผมจะเน้นจากผักที่สุกจากก่อนนะครับแต่ว่าก็น่าจะไม่อยากเท่าใดวัวผักกาดนะครับ ไม่ได้แข้งมันวัวมันวัวบอลผมนู้นนะครับ อันนี้จะสุกยากว่า หัวใชเท้านี่ข้าวส้มดีนะพี่น้อง เวลาใส่ส้มได้ลงไปนะจะข้าวส้มดีเลย ข้าวส้มกินกับข้าวร้อนๆก็ แดงถึงเหนื่อยแล้วพวก ทีแรกไว้ใส่แต่ ใบผักกาด ท่านไปเห็นหัวใชเท้าพอดีหัวผักกาดนะครับ ซึ่งได้ถ้าไม่ขึ้นโรงเรียนครูแกงให้กินร้อย แกงหมูกับหัวผักกาด พอดีหยิบใบผักกาดมาเลยก็เลยใส่ร่องยางไปเลย ทีนี้ก็ ลงใบไปกันเลยนะครับ ผมคว้านยาวๆนะครับเดี๋ยวมันก็เหี่ยว มันจะยุบนะครับผม ขาเลือไว้สี่ห้าใบมาไว้นอก ทำพักนอกนะครับ ใส่หมดเลยครับผมเดี๋ยวใส่น้ำ หลังจากนี้ก็ตามด้วยน้ำเลยครับ แล้วก็ คนให้พัก โอเคครับตอนนี้ผักกาสุกแล้วนะครับไม่ต้องให้เปื่อยมากนะครับตอนนี้ช่วยพอดีนะครับพอช่วย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมะนาวนะครับแล้วก็จะชิมอีกที่หนึ่ง มะนาวก็ ใส่นะครับ ใส่ตามเลยน้ำตาเอานะครับ ค่อยๆชิมค่อยๆใส่
ง่ายมันจะ
ผมใส่หมดเลยนะครับ นี่ผมใช้ประมาณ5-6 ลูกแต่น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับน้ำไม่ค่อยเยอะน้ำไปได้หนึ่ง
ไม่ได้เป็น ไม่
นะครับขออนุญาตชิมนะครับ ได้เลยนะครับ เปรี้ยวขึ้นเลยผมทิ้งครับ กินครับ โอเคครับ เดี๋ยว พอดีเลยผมชอบรสชาตินี้นะครับ เป็นว่าเซ็ตนะครับ ครับ แกงส้ม หมูสามชั้นนะครับ ใส่ ใบผักกาดและก็ หัวผักกาดครับผม ขอบคุณที่ติดตามกัน มานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับ ช่องของอภินันท์สุวรรณเกตุ และก็เพจ อภินันท์สุวรรณเกตุนะครับเขียนว่าอาจารย์เขียนออ่างจุดนอมหาอากาศนอแล้วก็มีขีด นะภาษานุภาษานุเขาเรียกหรือไม่รู้มีขีดแล้วก็อภินันท์สุวรรณเกตุนะครับแล้วก็เฟซ อภินันท์สุวรรณเกตุผมจะมีคลิป หลายๆอย่างนะครับทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมาลงนะครับเพื่อเป็นประโยชน์มั่ง <laughs> นะครับบางก็ดีนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ แกงส้มหมู ไส้ใบผักกาด กับ หัวผักกาดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ